เท่าใดก็บ่คู่กัน
บ่บ่บ่เป็ดบ่คู่ป้าแทบทุกมื้อมาถามเอาเป็ดนี่มันบ่มีให้เขาเจ้า
เดี๋ยวนี้หยุดขายแล้วแม่นบ่ครับนี่
หยุดแล้ว
เสียไว้เฮ็ดแนว
มันเหลือเหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
ครับดีแฮงครับ
ก็ทยอยเขามาถามว่าเอาแต่ละตัวสองตัวบ่มีให้แล้วพ่อก็เบิดแล้วว่าซั่นเนาะ
ครับ บาดนี้พ่อครับเว้าถึงเป็ดนี่เขาว่ามันกินหลายแม่นอีหลีบ่ครับพ่อกินหลายบ่
มันขันบ่เกลือหรูมันก็กินหลายนะนี่พ่อก็เกลือแบบว่าเช้าแลงก็เอาห้ำให้เทื่อละคู่ละคู่นะ
โอ้เอาให้จนบ่อยากเลยมันสิบ่ค่อยกิน
แม่นมันมันก็สิอยู่ตัว
อืมถ้าแบบเฮ็ดให้อดๆอยากๆนี่แฮ่งกินเปลือง
โอ้แบบแบบแบบควายเฮานี่ล่ะ
ครับ
กินบ่จักอิ่มละ
อืม
เออกินจนขี้หยอด
ครับแต่ให้กินอีหลีเพิ่นบ่บ่ปานใดบ่บัดครับ
เพิ่นบ่วันไหลหวานนี่บ่ค่อยกิน
โอ้ ครับเหมือนกับคนเลยเนาะพ่อเนาะถ้ามีก็บ่อยาก
อ่า แม่น เพิ่นมีแท้ๆบ่อยากหยัง
บ่อึดกินอึดอยากนี่แหละครับพี่น้องเขาว่า
คือพอมีปลามีกบตะกี้โอ้ยหาซื้อเขากินยันบ่อยากเลยบัดนี้
โอ้มันเป็นอัตโนมัติของมัน
อ่า แม่น
ธรรมชาติ
ร้านก็โพโลใส่เด้ตะกี้กินดีดีไปซื้อเขาคู่มื้อนี่
ครับ
เอาแม่แผ่นแปะไปให้กินก็บ่กินบานปลา
ครับ
โอ้มันเปิดตัวนี่วะ
อืม ครับ พ่อครับนี่คือหม่องเลี้ยงเป็ดเฮาบ่ครับเนี่ย
แม่นเลี้ยงเป็ดใส่
โอ้
ข้องใส่ไก่หน่อย
ครับ
ใส่ปลาบักพร้าวเพราะได้ฝุ่นมันใส่บักพร้าวนำ
อืม เป็นจังไดครับพ่อเลี้ยงเป็ดนี่มันดีบ่ตอบผลตอบรับดีบ่ครับลูกค้า
ดีอยู่พ่อก็ขายสองสามงวดก็คือเบิด
อืม
เป็ด
คนนิยมแม่นบ่ครับพ่อ
เช้าสามสิบตัวก็ได้เพราะว่าก็เขาเจ้าคือว่ามันเอาไปส่วนหลายเนาะส่วนมึงหันไปไปขึ้นเฮือนก็สิบกว่าโตพุ่น
อู้
<laughs>
ครับ
ร้านเคยก็มาเอาแหน่แต่โรงมันก็ สิบกว่าโลเพิ่นเอาไป
โอ้
ก็โลละร้อยพี่น้องก็พอเลี้ยงอยู่ดอกเป็ดบ่ได้ ลงทุนอิหยังหนักหนามันปานใดดอกเกลือ
มันกินง่ายบ่ครับพ่อ
เกลือห้ำธรรมดาเฮานี่ล่ะ เท่ากับ
อืม
ซื้อมาหน่อย ตัวละสามสิบบาทสิก็หัวอาหารเบิดบ่เกิน สิบโลยี่สิบโลนี่ก็มันก็เซาเกลือเด้อ
ครับ
ให้กินแต่ห้ำบัดนี้
โอ้
มันเป็ดก็ได้
อายุส่ำใดกี่เดือนครับถึงจะพร้อมขายเนื้อได้ครับพ่อ
ประมาณ หกเดือน
หกเดือน
แม่น
หกเดือนก็ขายเนื้อได้แล้ว
ได้ขายแล้วแต่ว่าน้ำหนักก็บ่ค่อยดีคือเพิ่นมีอายุหลาย
โอ้เขาเลี้ยงใส่กับเป็ดไข่เป็ดแกบด้วยเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ครับพี่น้อง
ที่แรกอยู่ยันนี่จะจอดๆน้อยๆนี่คือ ม้วนถึงเดือนที่นี่
บ่ทันถึงเดือนอยู่
ย่าง
อืม
ก็ซื้อเพิ่นมาตัวละสามสิบห้าบาท
ครับ
ม้วนน้อยๆ
น้ำเขาก็บ่ต้องให้บ่ครับนี่
บ่เพราะว่า
ให้เขากินในนี้เลย
กินเองลงเอง ก็ว่ามันบกพอกับสูบแผงโซลาร์เซลล์ใส่
ครับ
ม้วนน้ำก็ได้
อ๋อช่วงนี้หน้าฝนมันน้ำมันเลยเต็มคลอง
แม่น
ครับ โอ้เป็ดเลยครับไข่ดีบ่กากีกระเบลนี่ครับ
ยังม้อนไข่เลย
เอามาเลี้ยงใหม่ขึ้นบ่ครับพ่อ
ได้สี่เดือนน่ะม้อนไข่อยู่
อืม
เลี้ยงใหม่เป็ดก็ได้
โอ้แต่เป็ดเป็ดเนื้อบ้านเฮานี่ถือว่าตอบโจทย์เนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
เขตทั้งอุบลเฮานี่กินดีแฮงเลยครับนี่
กินดีกินดีช่วงปีใหม่บ่มีขายเลยด่ะ
บ่ครับ โอ้ถ้าผู้ใดเฮ็ดการตลาดดีๆวางแผนดีๆนี่เฮ็ดให้ออกช่วงเทศกาลนี่คือสุดยอดได้เนาะพ่อนี่
โอ้ได้เงินหลายช่วงนั้น
ครับแพงบ่ครับราคาช่วงนั้น
ราคาก็อยู่ๆเก่าบางคนก็ขายร้อยสิบคือพอขายร้อยเดียวโลละร้อยโลละร้อย
อืม ก็ ก็จับต้องได้เนาะอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันเป็นโลละร้อยนี่แต่หลังเดิมมาแต่พ่อแต่แม่ล่ะม่วนเป็ดนี่
โอ้ ครับอันนี้พ่อครับเว้าพี่เว้าสู่พี่น้องให้ฟังนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าเป็ดตัวนี้มันเป็นโรคเป็นหยังบ่ครับพ่อ
เป็ดนี่ก็ช่วงหน้าร้อนจะเป็นโรคแบบว่ามันจะเป็นรอย
ขาอ่อน
แม่นเป็นเป็ดขาอ่อนเขาไปเขาเป็นช่วงอันเนี้ยคือเอายากเป็ด
อืม โอ้เหมือนอหิวาเนาะครับเนาะ
แม่น
เบิ่งเลยครับนี่อืมที่พักเขาก็อยู่ง่ายๆตัวครับพ่อนี่
<laughs> ที่ฝากให้รบฝนรบลมได้วันนั้น
แล้ว แล้วก็มีห้างไข่เนาะครับเนาะ
เฮ็ดทางไข่ไว้ข้าเพิ่นเขาไปไข่เพิ่นกำลังสิเริ่มสมพันธุ์กัน
โอ้ของยี่พ่อผลิตเองจนบ่ทันจะได้ซื้อนำ
แม่น
ปาดถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ถ้ามีผู้ลงเฟซมาคันบ่อยู่บ่ไกลพ่อก็ไปเอานะม่วนลูกหน่อยมันเอามาเลี้ยงไว้ถ้าขาย
อืม ครับเขาซื้อ
จักหน่อยนี่มันสิได้ขายดีเพราะเขาสิตัดต้นเขานี่เขาเลี้ยงใส่พี่น้องตัดต้นเขานี่กับ
อืม ครับ
ขายบ่หวัดบ่ไหวแล้วม่วนเป็ดนี่
แหล่งอาหาร
อืม
สร้างเงินได้พร้อม
ก็เฮ็ดไปพ่อให้ลูกให้หลานหั่นละ
ครับ
แนวคน
โอ้
ลูกหลานหลาย
ครับแต่ก็งามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs>
พอเบิ่งอยู่
ครับโลละร้อยครับพี่น้องตอนสอนเนี่ยมีเท่าใดก็บ่คู่กัน
บ่บ่บ่เป็ดบ่คู่ป้าแทบทุกมื้อมาถามเอาเป็ดนี่มันบ่มีให้เขาเจ้า
เดี๋ยวนี้หยุดขายแล้วแม่นบ่ครับนี่
หยุดแล้ว
เสียไปเฮ็ดแนว
มันเหลือเหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
ครับโอ้เบิ่งเลยครับมันเป็นน้ำแล้วแต่พื้นที่บ่ครับสิว่าขายดีขายบ่ดีนี่ครับพ่อ
มันก็จังว่า
ก็ อาจจะมีส่วนเนาะพ่อเนาะ
คันพอมีหยังก็มันคือจังขายดีคู่อย่างอยู่ <laughs> อันว่านั้นพี่น้องกินกันนี่ล่ะ
ครับ ครับบางที่ต่างจังหวัดเขาอาจจะบ่นิยมกินก็อาจจะแล้วแต่คือกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น คือจังปางสิกบสิมันว่าขายยากคันพ่อว่าขายมันมันก็เบิดเบิดไปนานได้ก็ได้
ขายดีแห้ง
ขายดี
ครับตัวนี้ก็บ่คู่กัน
ว่าเป็ดคือการเปิดสามเทื่อเท่านั้นสามงวดเบิด
อืม
เออ
บ่ได้มาเอาทีละโต
บ่
ทีละสิบเลย
แม่น
ปาด
เอาไปขึ้นเฮือนแนวก็ไปฉลองบางโรงงานโรงงานมาบางกัน
ครับ
ร้านเคยมาก็สิบโกโลก็เบิดเลยแล้ว
คืออยากคือคิดหาเลย
<laughs>
<laughs> ครับโอ้ดีแฮงครับ
มานี่ก็ทยอยเขามาถามว่าเอาแต่ละตัวสองตัวบ่มีให้แล้วพ่อก็เบิดแล้วว่าซั่นเนาะ
ครับ บาดนี้พ่อครับเว้าถึงเป็ดนี่เขาว่ามันกินหลายแม่นอีหลีบ่ครับพ่อกินหลายบ่
มันขันบ่เกลือรู้มันก็กินหลายนะนี่พ่อก็เกลือแบบว่าเช้าแลงก็เอาห้ำให้เทื่อละคู่ละคู่นะ
โอ้เอาให้จนบ่อยากเลยมันสิบ่ค่อยกิน
แม่นมันมันก็สิอยู่ตัว
อืมถ้าแบบเฮ็ดให้อดๆอยากๆนี่แฮ่งกินเปลือง
โอ้แบบแบบแบบข้วยเฮานี่ล่ะ
ครับ
กินบ่จักอิ่มละ
อืม
เออกินจนขี้หยอด
ครับแต่ให้กินอีหลีเพิ่นบ่บ่ปานใดบ่บัดครับ
เพิ่นบ่วันไหลหวานนี่บ่ค่อยกิน
โอ้ ครับเหมือนกับคนเลยเนาะพ่อเนาะถ้ามีก็บ่อยาก
อ่า แม่น เพิ่นมีแท้ๆบ่อยากหยัง
บ่อึดกินอึดอยากนี่แหละครับ พี่น้องเขาว่า
คือพอมีปลามีกบตะกี้โอ้ยหาซื้อเขากินยันบ่อยากเลยบัดนี้
โอ้มันเป็นอัตโนมัติของมัน
อ่า แม่น
ธรรมชาติ
ร้านก็โพโลใส่เด้ตะกี้กินดีดีไปซื้อเขาคู่มื้อนี่
ครับ
เอาแม่เอาแผ่นแปะไปให้กินก็บ่กินบานปลา
ครับ อื
<laughs> โอ้มันเปิดตัวนี่หว่า
ม ครับอ่ะพ่อครับแล้วสุดท้ายเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเลี้ยงเป็ดดีจังไดข้อเสียมันมีหยังแหน่ครับพ่อ
อ่า ม่วนขอเสียนี่ก็ช่วงแรงมันสิเป็นรอยเป็นโรคขาอ่อนพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าก็ พยายามอย่าสิให้ไปปาน้ำ
อืม
อ่าอยู่โคกแห้งๆนี่สิค่อยสิบ่ยั่งม่วนเลี้ยงเป็ด
ครับ
การเกลืออาหารนี่ก็เกลือให้ สมควรได้สิให้หน่อยเพราะว่าให้มันอิ่มไปก่อน
ครับ
เพราะว่ามันสิบ่ได้เปลืองอาหารเฮา
อืม
ถ้าสิมื้อละถ้วยสองถ้วยเป็ดสิบตัวห้าตัวนี่ ก็ถ้วยก็บ่อิ่มเป็ดก็บ่ได้น้ำหนัก
ครับ
นั่นใหญ่
อืม
การขายนี่ก็โลละร้อยละพี่น้องเอ้ยเป็ดก็ได้ม่วนเป็ดกาเฮาเป็ดแก้วก็
ครับ
ไข่นี่บ่ทันพออยู่
ครับ
ก็ว่าสิเลี้ยงให้ลูกให้หลานกินยังสิกินให้หรือบ่คันมีแท้ๆก็สิบ่กินบ่จัก
อืม ครับ ข้อดีก็คือเลี้ยงง่ายขายง่ายเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็คือผมนี่ก็ขายง่ายอยู่ม่วนเป็ดก็ได้จนบ่มีใครพี่น้องเขา
คนนิยมตลาดกว้าง ครับ
อือช่วง้
โอ
ขายบ่ตอนแรกๆก็เที่ยวเข้ามาแทบทุกมื้อมาถามซื้อแต่ว่าก็บ่มีให้พี่น้องเพราะว่ามัน
อืม ครับ
เพิ่นก็เพิ่นเอาไปเขาก็เอาส่วนหลายแหน่
ครับ
เฮ็ดเป็นการเป็นงานเอาไปขึ้นเฮือนก็ไปหยังไปจังซี่เพิ่นก็เทื่อไปกินเลี้ยงกัน เอาเทื่อละสิบโลสิบกว่าโลถึงกับ เป็ดก็น้ำหนักก็บ่ได้เต็มที่บ่ถึงปีถึงขวบบางทีมันก็
ครับ
ตัวละโลกว่าเป็ดแม่
อืม
เออเป็ดผู้ก็สองโล
ครับ คนกินก็สิว่ากำลังพอดี แต่เราคนขายอาจจะมันยังบ่ทันถึงปานใด
แม่น ผู้ซื้อก็นี่ล่ะประมาณบาง โลกกว่านี่พอดีไปกินสองสามคนแก้มเราเนี่ย
ครับ อืม
เออ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องข้อควรระวังของการเลี้ยงเป็ดก็จะมีโรคประจำตัวของเขานะครับ
เออ
คือโรคช่วงฤดูนะครับหน้าแล้งนะครับ ไปย่างเขาหน้าฝนนะครับ
แม่นอย่าปาน้ำอย่าปาน้ำ
มันจะเป็น ขาอ่อนเนาะครับเนาะอหิวาก็มีการฉีดวัคซีนนะครับ
แม่น
สามารถไปขอได้ที่กรมปศุสัตว์จังหวัดอำเภอได้เลยนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะครับเนาะบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี่ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามนะครับขอบคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพามาเบิ่งอีกหนึ่งแนวทางครับ เลี้ยงเป็ด